สวัสดีครับนักเรียนพบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรียงอีกแล้วนะครับในการสอนออนไลน์ด้วยคลิปวิดีโอ,อการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมมศึกษาปีที่4นะครับสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับพุทธศาสนา,าสุภาษิตนะครับซึ่งตอนนี้จะเสนอ สุภาษิตท,ที่ว่าตัทมาโนปิโยโหติครับซึ่งเป็นเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่สองพระพุทธศาสนาโดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนาไปใช้ในการดำเนินชีวิต<ม>ได้ครับเพื่อให้การเรียนรู้ของนักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพครูขอแนะนำ ให้นักเรียนได้ปฏิบัติขั้นตอนในการเรียนรู้ซึ่งมีอยู่4ขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ 2. เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือทำการบ้าน 3. ปฏิบัติทำใบงานหรือการบ้านจนเสร็จแล้วเก็บไว้ เตรียมส่งกับคุณครูในวันที่โรงเรียนเปิดภาคเรียนปกตินะครับและ 4. ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือแหล่งความรู้อื่นเพื่อให้นักเรียนมีความรู้เรื่องนี้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับคุณครูขอให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยการชมคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับหวังว่าคงพร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยครับ สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าวันนี้เราจะได้มาทำความรู้จักกับพุทธศาสนาสุภาษิตท,ที่น่าสนใจกันนะครับสำหรับพุทธศาสนาสุภาษิตนั้นน้องๆก็ได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่ระดับชั้นปอนอ่งแล้วนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับพระคุณของพ่อแม่และการกตันอยูต่อผู้มีพระคุณ พุทธศาสนาสุภาษิตคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เป็นข้อความสั้นๆให้ข้อคิดคติสอนใจที่เราควรนำมาปฏิบัติเล่าสู่กันฟังน้องๆเคยแบ่งสิ่งของให้ผู้อื่นบ้างไหมครับอาจจะเป็นการแบ่งขนมให้เพื่อนๆการให้ยืมยางลบ หรือว่าน้องๆเคยนำเงินนำสิ่งของไปบริจาคก,กันบ้างหรือเปล่าลองเล่าสู่กันฟังนะครับว่าน้องๆได้เคยให้หรือแบ่งปันสิ่งของอะไรกับผู้อื่นบ้างที่น้องๆได้ตอบคำถามกันไปเมื่อสักครู่นั้นเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาสุภาษิตท,ที่เราจะเรียนกันในวันนี้อย่างมากเลยครับสำหรับพุทธศาสนาสุภาษิตในวันนี้ก็คือทะทะมาโนปิโยโหติ ที่แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนั่นก็คือการที่เราให้สิ่งที่ดีเป็นประโยชน์กับผู้อื่นผู้ให้ก็ยอมที่จะได้รับความรักความพอใจอยู่เสมอเหมือนเหตุการณ์ที่น้องๆจะได้เห็นต่อไปนี้เรามาดูเรื่องราวของเพื่อนๆกันครับว่ามีหลักพุทธศาสนาสุภาษิตอะไรมาบอกเพื่อนๆบ้าง ว้าลืมเอากระเป๋าดินสอมาแย่จังเพลินเธอลืมเอาดินสอมาหรอรอให้ยืมเอาไหมจริงเหรอจรินดาขอบคุณนะจินดาใจดีจังเรามีดินสอหลายแท่งเลยให้เพลินยืมได้อยู่แล้วแต่ว่าใส้ดินสอเราหมดพอดีเลย เพลินต้องไปขอไส้ดินสอจากคนอื่นแล้วล่ะไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเราไปยืมคนอื่นก็ได้เมื่อกี้เห็นที่โต๊ะเพนมีไส้ดินสออยู่เดี๋ยวเราไปขอเพนก็ได้เพนเพนเราขอไส้ดินสออันหนึ่งได้ไหมไม่ได้หรอกเราเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยให้เธอไปอนะเดี๋ยวคนอื่นก็มาขอเราอีกม่เอาด้วยหรอก อยากได้ก็ไปซื้อเองสิแต่ตอนนี้เข้าเรียนแล้วเราจะไปซื้อ,อยังไงล่ะเธอไม่ให้เราไปขอคนอื่นก็ได้เตยเต้ย,ตยมีไส้ดินสอไหมเราขอหนึ่งอันสิได้สินี่จ้า เดี๋ยวเราให้หลายๆอันเลยขอบใจนะเต้ยเมื่อกี้พี่ขอไส้ดินสอเพนเพนไม่ยอมให้เราอืมวันนั้นเราก็ขอ,อยืมดินสอสีก็ไม่ให้ยืมเหมือนกันช่างเขาเหอะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาพักกลางวันออดดังขึ้น ถึงช่วงเวลาพักกลางวันเด็กๆต่างพากันไปที่โรงอาหารและวันเพนนั่งกินขนมอยู่คนเดียวอย่างอริอร่อยอ้าววันเพนนั่งทำอะไรอยู่คนเดียวนะ่ะโอ้เธอเอาขนมมากินตั้งเยอะเลยเราขอกินอันนึงสิไม่เอาหรอกนี่ขนมเราเราไม่ให้หรอกอยากกินก็ไปซื้อเองสิขอขนมชิ้นหนึ่งแบ่งให้เพื่อนก็ไม่ได้ ตอนเราไปขอไส้ดินสอก็ไม่ยอมให้เราไปขอเต้ยเต้ยยังให้เราตั้งหลายอันไปกันเถอะเราไม่อยากยุ่งกับคนแบบนี้เลยนั้นเต้ยกับจินดาเราไปหาสองคนนั้นดีกว่านึกว่าหายไปไหนกันมานั่งอยู่ที่นี่เองเฮ hey. เตยจินดากินขนมอะไรกันนะน่ากินจังพวกเรากินด้วยสิได้สิพลอยเพลินกับพัดก็มากินด้วยกันนะแม่เราทำข้าวต้มมา,มาให้ตั้งหลายอันโหใต้กับจินดาใจดีจังแบ่งขนมให้เรากินด้วยเธอสองคนใจดีจังคราวหนะ้าเราจะเอาขนมมาแบ่งให้กินนะไม่เหมือนวันเพลนเลยอะ่ะ เราขอขนมชิ้นเดียวเองก็ไม่ให้มีขนมมาตั้งเยอะเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจไม่รู้จักแบ่งปันคนอื่นเลยเราไปเล่นกันที่สนามเด็กเล่นกันเถอะในระหว่างที่พัดพลอยเพลินจินดานและเต้ยกำลังเล่นกันที่สนามกันอย่างสนุกสนานวันเพนเดินเข้ามาและขอเข้ามาเล่นด้วย เพื่อนๆเราขอโทษนะที่ไม่แบ่งของให้พวกเธอน่ะต่อไปนี้เราจะไม่ทําแบบนั้นอีกแล้วเราขอเล่นด้วยคนได้ไหมเพื่อนๆให้อภัยวันเพ็ญเถอะนะไม่เป็นไรหรอกมาเล่นด้วยกันเถอะหลังจากนั้นเด็กๆก็ชวนกันไปเล่นอย่างสนุกสนานน้องๆเห็นไหมครับว่าผู้ที่มีน้ําใจชอบช่วยเหลือและชอบให้สิ่งของกับคนอื่นเสมอยอมที่จะกลายเป็นที่รักของทุกคน ถ้าน้องๆอยากจะเป็นแบบเต้ยและจินน้องๆต้องเป็นผู้ให้นะครับผู้ให้ก็คือผู้ที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนซึ่งมีทั้งการให้เงินทองสิ่งของเครื่องใช้และการให้ทางจิตใจเช่นการให้กำลังใจให้ความรู้ความคิดการให้ความช่วยเหลือการที่เรารู้จักเสียสละทรัพย์สิ่งของหรือความรักให้แก่คนอื่น เผื่อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินข้าวของเครื่องใช้การช่วยเหลืองานของพ่อแม่มีน้ำใจให้กับคนอื่นๆรู้จักแบ่งปันของเล่นของใช้ให้กับพี่น้องและเพื่อนสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้รับสิ่งเหล่านี้เกิดความสุขกายสุขใจ มีความสะดวกในการดำเนินชีวิตมากขึ้นบุคคลเหล่านี้ก็ยอมที่จะระลึกถึงผู้ให้ด้วยความรู้สึกที่ซาบซึ้งใจในน้ำใจที่ผู้ให้มอบให้ดังนั้นผู้รักก็ปรารถนาที่จะมอบความรักกลับไปทำให้ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนอื่นและย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญจากคนอื่นเพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเหมือนกับพุทธศาสนาสุภาษิตท,ที่ว่า ทะทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนั่นเองครับช่วงใายเดียวตอนรู้ถูกรู้ผิดมาถึงกับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนั่นคือกิจกรรมรู้ถูกรู้ผิดให้น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อความใดกล่าวถูกต้อง และข้อความใดกล่าวไม่ถูกต้องบ้างเมื่อทำครบทุกข้อแล้วอย่าลืมตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะครับพุทธศาสนาสุภาษิตคือนิทานที่เล่ากันโดยทั่วไปทะทะมาโนปิโยโหติแปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก พัดขโมยเงินของน้องไปให้เพื่อนยืมใช้ถือว่าเป็นการให้ที่ถูกต้องจินดารู้จักแบ่งขนมให้เพื่อนๆจินดาจึงเป็นที่รักของทุกคนการสอนหนังสือถือเป็นการให้อย่างหนึ่ง อบกันครบทุกข้อแล้วทีนี้เราก็มาตรวจสอบคำตอบกันนะครับว่าข้อใดบ้างที่กล่าวถูกและข้อใดกล่าวผิดเรามาเริ่มที่ข้อความที่กล่าวถูกต้องกันก่อนนะครับข้อความที่กล่าวถูกต้องคือข้อ2,4และ5ครับข้อ2ทะทะมาโนปโยโหติแปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเป็นข้อความที่ถูกต้องเนื่องจาก ทัทมาโนปิโยโหติแปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของทุกคนเนื่องจากเป็นผู้ที่รู้จักเสียสละเพื่อคนอื่นมีน้ำใจมีเมตตาการุณาสิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้เป็นที่ยอมรับที่ชื่นชมของทุกคนครับข้อสี่จินดารู้จักแบ่งขนมให้เพื่อน,อนจินดาจึงเป็นที่รักของทุกคนเป็นข้อความที่ถูกต้อง เนื่องจากการที่จินดาเป็นคนที่รู้จักให้รู้จักแบ่งปันสิ่งของกับคนอื่นนั้นยอมทําให้คนอื่นเห็นความดีคนดีก็จะเป็นที่รักที่นับถือของคนทั่วไปไนะครับข้อ5การสอนหนังสือถือเป็นการให้อย่างหนึง่งเป็นข้อความที่ถูกต้องเนื่องจากการอบรมให้คําสั่งสอนให้ความรู้แก่คนอื่นถือเป็นการให้ที่ยั่งยืนและเป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้รับและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยครับ สำหรับข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องนั้นก็คือข้อหนึ่งและสครับข้อหนึ่งพุทธศาสนาสุภาษิตคือนิทานที่เล่ากันโดยทั่วไปเป็นข้อความที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากพุทธศาสนาสุภาษิตนั้นหมายถึงสุภาษิตท,ที่เป็นข้อคิดเตือนใจที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เพื่อสอนให้ละเว้นความชั่วทำแต่ความดีครับข้อสาม พัดขโมยเงินของน้องไปให้เพื่อนยืมใช้ถือว่าเป็นการให้ที่ถูกต้องเป็นข้อความที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากการให้ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่การขโมยเงินของผู้อื่นเพื่อน,นำไปให้คนอื่นนั้นถือเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นและผู้ที่รับยังไม่มีความสุขที่ได้รับเงินที่ขโมยมาด้วยนะครับฉะนั้นเราควรให้ในสิ่งที่เหมาะสมและเราสามารถให้ได้จะดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับพุทธศาสนาสุภาษิตท,ทะทะมาโนปิโยโหติที่หมายถึงผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับและก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตของเราได้แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งพุทธศาสนาสุภาษิตท,ที่เราจะเรียนรู้กันต้องกลับมาเจอกันในครั้งหน้าแล้วล่ะครับรับรองว่าเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตท,ที่มีประโยชน์เช่นเคย สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วไปพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับเป็นไงละครับนักเรียนนักเรียนคงได้รับความรู้จากการชมคลิปการสอนของครูนะครับวันนี้ครูไม่มีใบงา,ารหรือการบ้านให้นักเรียนทำนะครับแต่ครูจะขอสั่งใบงา,ารหรือการบ้านในตอนหน้านะครับซึ่งจะเป็นตอนที่ครูจะสอนในเรื่องเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับและสัญญาว่าจะนำรูปแบบการสอนลักษณ่งนี้มาฝากนักเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ